แองเจล่าเบบี้และซ่งเว่ยหลง ความรักที่ไม่อาจหลีกหนีในความปรารถนานิรันดร์โดยเล่าเรื่องราวของบุตรสาวนอกสมรสของตระกูลจินที่หนีมาจากเป่ยเฉียนเมื่อยี่สิบปีก่อน
我是来自燕南的商人君非凡。你是北平战前悬念，
เธอพบกับความยากลำบากแสนสาหัสจากที่นั่น
抓捕海东船君非凡。
และถูกทรมานโดยกล่าวหาว่าเป็นสายลับ และเมื่อได้กลับมาจึงได้พบกับครอบครัวของเธอ ที่กำลังล่มสลายเพราะฝีมือของน้องเขยที่สมคบกับองค์ชายและนางสนม เพื่อขโมยสมบัติทรัพย์สินของตระกูล เธอทำทุกอย่างเพื่อฟื้นฟูครอบครัวและดูแลครอบครัวของเธอโดยการค้า ซึ่งเธอเดินทางไปทางเหนือ และได้พบกับเสี่ยเหรียญที่พยายามเข้ามาชิงทรัพย์ทั้งสองได้แอบยังเชิงกัน แต่สุดท้ายพวกเขามาร่วมมือกันและผ่านความยากลำบากในระหว่างทาง ทำให้ทั้งคู่มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน และท้ายสุดโชคชะตาก็ต้องมีวันจากลา เป็นอีกซีรีส์ฟอร์มยักษ์ของค่าย วี ที วี ที่มีความอลังการตั้งแต่ costume ที่เห็นได้น้อยมากสำหรับแนวชนเผ่าทางเหนือ การแต่งกายของชนเผ่าซึ่งส่วนใหญ่ผ่านมาหลายปีจากเรื่องที่มีความตราตรึงใน costume ที่ทำให้พระเอกหล่อเป็นที่จดจำจากเรื่องสตรีหางฉันเกินแสดงโดยอู่เล่ยที่หล่อบึกบึนในสไตล์ชนเผ่าแห่งทุ่งหญ้า ในเรื่อง Everlasting Longing ความปรารถนานิรันดร์พระเอกซ่งเว่ยหลง ก็มี costume โดดเด่นแนวทางเหนือ และเครื่องแต่งกายก็ออร่าสุดๆ ส่วนนางเอก การแต่งกายมีหลายแบบ ถ้าแต่งแบบสาวชาวเหนือก็สวยอลังการงดงามเหมือนกันพอเรื่องเป็นแนวนางเอกต้องแกร่งและมีอุปสรรคของชีวิตเยอะ
遇到一个手无缚鸡之力的妖精，
และยังเป็นคู่กัดกับพระเอกอีกด้วย
手无缚鸡之力，
เป็นอีกซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากนิยายเรื่องเฉียงไหลเตอร์ซินเหนียง ผลงานของผู้แต่งฉีเฉียน ซึ่งเป็นที่นิยายที่สนุกและเข้มข้นเป็นอย่างมาก ไม่รู้ว่าจะดัดแปลงเป็นซีรีส์จะพลิกแพลงตรงไหนบ้าง ก็หวังอย่างยิ่งว่าต้องสนุกอย่างแน่นอน ดูจากตัวอย่างความไม่ลงเอยกันระหว่างพระนางก็ดึงดูดมากๆ และฉากดราม่าทั้งคู่ก็ส่งอารมณ์ได้ดี และออกแนวทรมานใจสุดๆ และยังมีฉากต่อสู้ที่ดูเดือดหลายฉากที่มีอลังการน่าดูเป็นอย่างมาก รวมถึงนักแสดงที่มีบทบาทหลักอีกหลายท่านที่น่าจับตามองอย่างเช่น เฮินห้าว ปายปิงเคอร์ เหยาชิ หวังอีถิง มาเพิ่มความสนุกให้กับซีรีส์มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ซีรีส์ได้ปิดกล้องไปแล้ว และได้รับการอนุญาตให้จัดจำหน่ายเรียบร้อยแล้วจ้า ซึ่งคาดว่าจะมาในเดือนมิถุนาหรือกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ปักหมุดรอกันเลยที่ วี ที วี
จบแล้วจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยจ้า